สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูการมุงหลังคาโรงจอดรถกันค่ะ โดยเราจะทำการมุงด้วยแผ่นเมทัลชีทนะคะ การมุงในแผ่นแรกนะคะก็มีความสำคัญค่ะเราจะทำการวาง แผ่นหลังคาให้เสมอกับขอบเหล็กด้านนอกนะคะ ส่วนปลายด้านล่างนะคะก็จะมีการขึงเชือกนะคะ ให้ แนวระดับของแผ่นหลังคาไปในแนวเดียวกันค่ะ การสั่งแผ่นหลังคานะคะตัวหลังคาโรงรถนี้ก็จะมีความยาว5 เมตร 10 เซนค่ะ แต่แม่น้องซันก็สั่งมา ความยาว5 เมตร 20 เซนนะคะ เราจะเผื่อปลายแผ่นหลังคาออกมา 10 เซนติเมตรค่ะ การมุงแผ่นหลังคาให้สวยนะคะ ตัวรอนของหลังคาต้องเสมอกับ แนวจันทันแบบนี้ค่ะ ข้อดีของการใช้แผ่นหลังคาเมทัลชีทในการมุงนะคะ ก็จะมีน้ำหนักที่เบาค่ะ เพราะตัวโครงสร้างของ โรงจอดรถแห่งนี้นะคะ ก็จะใช้เหล็กขนาด 1.2 มิลค่ะเนื่องจากมีความบางมากนะคะ ตัวโครงสร้างนะคะตั้งแต่เสา จนถึงเหล็กนะคะ เหล็กทุกเส้น ใช้งบไปทั้งสิ้น 10,000 บาทนะคะ ส่วนราคาของแผ่นหลังคานะคะเจ้าของบ้านอยากได้แบบที่ประหยัดงบที่สุดนะคะแม่น้องซันก็ซื้อมา ความบางอยู่ที่ 0.28 มิลค่ะรู้สึกก็จะบางนิดนึงนะคะ ราคาเม็ดหนึ่งก็จะอยู่ที่เม็ดละ 80 บาทค่ะ ตัวหลังคาโรงรถนี้นะคะมี ความ กว้างความยาวรวม 46 ตารางเมตรนะคะใช้งบในการซื้อแผ่นหลังคาไปทั้งสิ้น 6,600 บาทค่ะ รวมน็อตสกรูนะคะ ตัวโรงจอดรถนี้นะคะก็ไม่มีการติดตั้งไม้เชิงชายหรือว่าครอบข้างนะคะ งบประมาณก็จะใช้ไปทั้งสิ้น 16,600 บาทค่ะ ส่วนแผ่นสุดท้ายนะคะที่ไม่มีการติดตั้งไม้เชิงชายหรือว่าครอบข้างนะคะ แผ่นหลังคาต้องพอดีกับตัวเหล็กด้านนอกแบบนี้ค่ะ ส่วนค่าแรงการมุงหลังคา โรงจอดรถแห่งนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ตารางเมตรละ 150 บาทค่ะ การยึดน็อตสกรูแผ่นหลังคานะคะเราก็จะมีวิธีการยิงให้สลับกันค่ะ โดยจะเริ่มจาก สมมติว่ายิงจุดนี้เราก็จะยิงจุดโน้นแล้วก็จะยิงช่องกลางแล้วก็ยิงฝั่งนู้นฝั่งนู้นอีก ลักษณะก็จะเป็น กากบาทไขว้กันนะคะ การยิงลักษณะแบบนี้นะคะเวลาลมมานะคะแผ่นก็จะไม่กระพือตีกับแปเหล็กนะคะ ตัวหลังคาโรงจอดรถนี้นะคะก็ไม่มีไม้เชิงชายค่ะเราต้องทำให้แผ่น เสมอกับขอบเหล็กแบบนี้พอดีนะคะ ส่วนผนังบ้านนะคะก็อาจจะมีน้ำฝน สาดและรั่วซึมลงได้นะคะเราก็จะทำการติดตั้ง แผ่นครอบผนังค่ะแผ่นครอบผนังของเรานะคะก็จะมีความสูง20 คูณ 20 เซนติเมตรนะคะ การติดตั้ง แผ่นครอบผนัง ฝั่งด้านที่เป็นปูนนะคะเนื่องจากเราจะทำการยึดน็อตสกรูไม่ได้นะคะเราจะใช้วิธีการ ใช้ซิลิโคนในการยิงอัดเข้าไปแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำซึมเข้าไปนะคะ ซิลิโคนที่เราเลือกใช้นะคะก็จะ เลือกลักษณะ ที่มีราคาแพงขึ้นมานิดนึงนะคะ จะเน้นเรื่องคุณภาพ เพื่อป้องกันน้ำซึมในระยะยาวนะคะ หลอดนี้แม่น้องซันก็ซื้อมาในราคา 199 บาทค่ะ ก็จะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะซื้อ 1 แถม 1 ค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะช่างก็จะใช้วิธีการกรีดหรือตัดผนังปูนเพื่อที่จะสอดแผ่นครอบผนังเข้าไปนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ